ลุง
ครับผม
เนี่ยเข้าใจไปเอา ซ้ามาใส่
ครับ
เก็บผัก
อืมนะที่ปลูกเขาแล้วสีจะไปใหญ่สีจะไปได้กินแต่
เนี่ยเจ้า เอฟ ซี
อืม
ที่ทิพวรรณ จันทร์สวย เอามาซื้อมาเจ้าซื้อแล้วก็เอามาปลูกเขานี่
<laughs>
ผลงานดูเนี่ย ลุงหูจักจื้อก่อ
อันเนี้ย ผักอะไรอย่างฮู้ฮู้ก็
ผักสลัดใบเขียว
ผัก แม่นก็ฮู้กับว่าที่เปิ้นเอากับไอ้อย่างก็ที่เขาจังไปซื้อ
กับยำ
กับยำพ่อง
เออกับยำของ
กับ ที่มนๆน่ะไอ้อย่างก็น่ะขนมขนมจีบพ่อง
เออเอ อยำ ขนมนี่กันเนอะขนมอะไรอย่างอ่ะ
ที่เปิ้นเอากับขนมจีบ
ลุง มนมนอีแล้วก็มันอย่างไรอ่ะเป็นอย่างกำหูนนี่มั้งอ่ะ
ครับ แม่นแม่น
อืมเนี่ยเจ้า
ขนมสาคูเออ
เออเนี่ยเจ้า เอฟ ซี เอฟ ซี หัวจักก็เจ้าที่ประมาณจะสวยว่าตึงบ่ถูกสักเตื้อแต่ฮู้ว่าอันนี้คือเป็นผักสลัด
เออนะ
อันนี้คือผักสลัดลุง
และอันม่วงๆนี่เหรอ
อันนี้ก็คือผักสลัดม่วง
อืม
ผักผักกาดแดงเนี่ยกันลุง
ผักกาดขาวใบแดงนี่กะ <laughs> มั่วเด้อผักกาดขาวใบแดงบ่ใจกะผักกาดหวานแดงนี่กะโอ้
เนี่ย ผลงานเนี่ยเจ้า เอฟ ซี หันก็เนี่ยซื้อมาปลูกแล้วเขาก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยเออบ่ต้องใส่ปุ๋ยน้องลุงน้องบ่ต้องฉีดอันอย่างก็ฉีดยา
คือปุ๋ยปุ๋ยใส่อยู่แต่บ่ฉีดยาบ่ได้
อ่า บ่ฉีดยานะเจ้า
อันนี้บ่ฉีดยาเลยยาฆ่าแมงนี่บ่มีเลยเนี่ย
เจ้าบ่ต้องกลัวเลยนะเจ้าวันนี้เราจะเก็บผักนี่ลุง
ครับ ฮะ เอฟ ซี เปิ้นถามเราที่ปลูกนั่นเป็นได้พ่องย่าเนาะวันนี้ได้หันละ
เจ้าวันนี้ได้หันแล้วเนี่ย
ความจริงเปิ้นมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษผู้เฮาบ่รู้จักมันมอดแม่นแม่คอดคอดแคดๆอย่าบ่ฮู้
เจ้า คอดคอดแคดแคดไอ้อย่างเงี้ยนะ
มันมีการโน่อ่ะ
กินได้หมดเลยลุงแต่ว่าจะเก็บแล้วนะ
เอฟ ซี ท่านใดฮู้ชื่อบอกกำเน้อคอมเมนต์มากำเน้อ
เจ้า เก็บแต่ถ้าเราจะไปกิน
ฮะ แล้วจะได้เอามันครูเด็ดอ่ะ
เด็ดเอาเอียกะ เขาจะลกเป็นต้นก็ได้แต่เขาเอาไปอีกก็ได้
เอออ๋ออ๋อกะ
แต่เขาเอาเอาเอาเป็นอีดีกว่าเขาไปกิน
บลก
ลุงโหก็ว่าเขาจะกินอย่างแมลงนี่
กินยังครับ
ว้า
เอาไปจอกะ
ว บ่ใจจะเอาไปกับแหนมเนือง
อ๋อ
กินแหนมเนืองเจ้าแมลงนี้
แหนมเนืองบ่ใช่แหนมเมืองนะ
เออแหนมเนือง
เนือง
เจ้าแหนมเนืองอันนี้เก็บกินได้เลย
นะ เขาปลูกเขาก็ได้กินแต่นั้นเนี่ย
เนี่ย นี่นี่กินได้เลยนะลุงนะเนี่ย
ครับ ครับนี่ ไม่ได้พ่นยา
บ่ได้พ่นยา
ครับ
ปลอดสารพิษปลูกเองกินเอง
ครับ
ผักกาดอะไรอย่างพ่อมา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 ใกล้ๆลุงพอต้นเนี้ย
โอ้โห โอ้ต้นนี้ใหญ่เหลือเปิ้น
กาต้นเดียวนี่นะลุง
อันนี้เอาไปเป็นต้นเนี่ยบอกต้นนี้สมบูรณ์เหลือเปิ้นเนาะ
เนี่ย เหมาะขนาดเขาเก็บเป็นใบเป็นใบเอาหันใบเป็นใบถ้าเขาเอาไปเป็นต้นนะลุงเนี่ยเสียดายมันใบมันนี่น่ะ
แต่ปุ่นตัว อ๋อ ครับ
ตรงบนมันเนี่ย
อืมมันน่าเชื่อที่เขาปลูกกันเขาแล้วนะครับต้นทำอย่างหูสีจะประเปลี่ยนเนาะ
เหมาะขนาดนี
ใหญ่แล้วใหญ่แล้้ว
ที่พวันจะสวยมีผักมาอวดเห็นไหม เนี่ยผักสลัด
นะ ที่ที่หูจักแบบนี้นะลุงหูจักกับผักหมมันเนาะนี่ นะ ผักหมออกแซมมันน่ะก็เก็บไปคั่ว หันหันมันมาอี้มาอี้นะเอาคั่วลำเนอผักหม
อันนี้มันเป็นไหม ผ้าห่มอันนี้อย่างก็ผ้าห่มมันเกลี้ยง
ครับกินได้ครับ
กินได้
หมูยังตุ้ยลุ่ยเลย เอาไปกินลำ
เจ้า วันนี้เขากินยำปลาหมึกอีกาลุงปอดโท
ครับ
แม่ครูชอบขนาด
โอ้
ยำปลาหมึก
เนี่ยตั้งหลังนี่เห็นไหมนี่อันนี้ผักขลุงคะน้า
เจ้า เดี๋ยวลุงไปเอาตะกร้ามา
<laughs> ครับผม
เอามีดมาก็ได้เอามา
ครับ
เด็ดก็ต้องเอามีดก็ได้เด็ดเด็ดเด็ดไปเลยเดี๋ยวเราจะกินแหนมเนืองกัน ขอบคุณนั่งๆนะเจ้า เอฟ ซี.